สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องสูตรรวยทรัพย์นับล้านของเราอีกแล้วนะคะ รอบนี้รวยทรัพย์นับล้านจะนำเสนอสูตรคู่คี่ร้อยบนนะคะ มาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมนะคะ fc หลายๆท่านคอมเมนต์เข้ามาบอกว่าอาจารย์ขอเลขคู่คี่ร้อยบนหน่อยนะคะ จัดให้นะคะ ดิฉันจะจัดให้ทุกท่านณบัดนี้ณบัดนาวนะคะ อ่ารอบที่ผ่านมาชุดที่สองนี้ทุกท่านเอ้ย เข้า เฮ้อ อยู่ดีๆ หลุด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 มากี่งวดแล้วคะเนี่ยหนึ่งสอง แปดเจ็ดสองหกศูนย์ห้า เจ็ดแปดสอง เจ็ดแปดสอง แปดเจ็ดสอง อ่ะแสดง อ่ะคือยังไงเนี่ย แปดเจ็ดสองอันนี้เจ็ดแปดสองมันคนละงวดกันใช่ไหมคะ อ๋อนี่งวดแปดเจ็ดสองมี อันนี้โหลดเป็นหกศูนย์ห้าสิบหกมิถุนา มิถุนากรกฎา มิถุนากรกฎาอ่าดิฉันมาเอาตรงนี้เลยเพราะว่าช่วงต่อนนั้นดิฉันไม่ได้ทำนะคะ ก็มาเริ่มทำรอบที่ผ่านมาดันมาออกที่เลขคู่อ่ะ สมัครแกะ ดันมาเข้านะคะรอบนี้ดันมาเข้านะคะเข้าที่เลขแปด มาที่เลขคู่นะคะสำหรับศูนย์นี้นะ อ่าในชุดที่สามเป็นไงคะ นี่นี่ก็หลุดไม่เบานี่ก็หลุดไม่เบา หนึ่งสองสามนะคะศูนย์นี้ก็หลุดสามงวด ก่อนนั้นนั้นก็เดินแบบชิลชิลมากนะคะ เพิ่งจะมาหลุดเมื่อตอนเก้าศูนย์สามนี่แหละนี่ตั้งแต่เก้าศูนย์สามมาแล้วก็มา แปดเจ็ดสองแล้วก็มาหกศูนย์หกนะคะดิฉันก็เลยไม่ได้เอาลงแล้วก็เพิ่งมาลงพร้อมกันนะคะก็ ก่อนหน้านั้นมาเข้าเลขคู่และรอบที่ผ่านมานะคะสำหรับสูตรนี้ นี่คือชุดที่สามนะเลขที่ออกก็คือแปด หนึ่งสอง ผลปรากฏว่าเลข แปดมาเป็นเลขคู่อ่า อ่า เธอเดินสองงวดติดแล้วนะตั้งแต่ตั้งแต่หลุดมามีเพิ่งหลุดแค่สามงวดนะคะหลุดตรงนี้หลุดหกเก้าศูนย์สามแปดเจ็ดสองแล้วก็หกศูนย์หก หกศูนย์ห้า ทีนี้ก็ชุดนี้ก็เดินต่อเลย สองงวดติดแล้วยังไม่หลุดนะคะ สูตรสองกับสูตรสามชนกันที่คือเลขคู่เราก็ สูตรที่หนึ่งกลายเป็นเข้าเลขเป็นได้เลขคี่กลายเป็นว่า สูตรนี้ผิดเฉยเลยทุกท่านผิดสองงวดติดแล้วเนี่ย ปกติเดินมาไม่เคยหลุดเลยนะสำหรับชุดนี้นะชุดที่หนึ่งเนี่ย แบบไม่แคร์สื่อเลยนะคะผิดแบบไอ้ถูกแบบไม่แคร์สื่อเลย ไม่เคยหลุดเลยนะคะไม่เคยหลุดเลยเข้าแบบดิ้วดิ้วดิ้ว สงสัยไปเจอสาวสวยก็เลยใจแตกแล้วก็ หยุดเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันในรอบนี้กันนะคะเดี๋ยวดิฉันจะทำย้อนหลังให้ดูนิดนึงแล้วก็หลายๆท่านก็ ที่เข้ามาใหม่จะได้เห็นทิศทางการเดินว่าสูตรนี้เขาเป็นเช่นไรนะคะทุกท่านนะ ฝากคำเตือนตามกฎกติกามารยาทช่อง YouTube ก่อนนะคะทุกท่านนะเดี๋ยวเรามาคิดคำนวณให้ดูนะคะ คำเตือนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้ด้วยนะคะสถิติและสูตรที่ดิฉันทำให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนี้เป็นแค่แนวทางในการไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นนะคะผลลัพธ์ที่ได้สมการที่ออกมาขอให้ทุกๆท่านได้โปรดใช้วิจารณญาณให้มากๆเลยนะคะก่อนที่ จะนำไปใช้กันนะคะช่องของเราไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะคะจากช่องรวยทรัพย์นับล้านฝากกดติดตามกดกระดิ่งและอย่าลืมกดแชร์ให้ดิฉันด้วยนะคะทุกท่านนะ มา เรามาดูกันสำหรับชุดที่หนึ่งนะคะชุดที่หนึ่ง คู่คี่ร้อยบนนะคะ สูตรนี้ใช้หลักหมื่นบวก หน่วยบนนะคะใช้หมื่นบวกหน่วยบนนะคะ บวกกันได้เท่าไหร่คือตัวที่ เป็นตัวเลขคู่เลขคี่ไปเลยนะคะสามารถตัดสินใจได้เลยว่าตัดสินได้เลยว่าหลักร้อยจะมาคู่หรือมาคี่นะคะอ่าเริ่มตั้งแต่รอบสิบหกมิถุนาไปใช้หนึ่งกรกฎานะคะหกบวกสองได้แปด แปดคือเลขคู่นะคะแปดคือเลขคู่รอบต่อไปหลักร้อยคือเลขคู่นะคะ มาดูหนึ่งกรกฎานะคะเก้า สอง สอง เก้า สอง สอง หก ศูนย์ หก หก ศูนย์ ห้า เออ หลักร้อยคือเลขหกเลขหกก็คือเลขเลขคู่นะคะทุกท่านนะถูกไป มาดูกันต่อหนึ่งกรกฎาคมไปใช้สิบหกกรกฎาคมสองบวกห้าเป็นเจ็ด เจ็ดนี้คือเลขคี่นะทุกท่าน เลขคี่หลักร้อยก็ต้องเป็นเลขคี่นะคะไม่เช่นนั้นสูตรก็จะผิดไปต่อค่ะสิบหกกรกฎาคม หนึ่ง หก เก้า ห้า สาม ศูนย์ หลักร้อยก็คือเลขห้า ห้าคือเลขอะไรคะเลขคี่ถูกต้อง ตัวที่ให้มาคือเลขคี่นะคะ <coughs> โทษ วันนี้มีงานยุ่งยุ่งหลายอย่างก็เลยได้ลงคลิปให้ช้านะคะทุกท่านนะขออภัยด้วยนะคะท่านไหนที่รออยู่ สิบหกกรกฎาคมไปใช้สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะคะ หกบวกศูนย์ได้หกเลขคู่ค่ะ เลขคู่หลักร้อยงวดถัดไปจะต้องเป็นเลขคู่นะคะไปดูในสามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะคะสอง หก ศูนย์ สี่ ห้า สาม อืม ไม่ทราบว่าไปใจแตกอะไรสองงวดซ้อนแล้วนะคะ มาคู่นะคะ อ่ะสามสิบเอ็ดกรกฎาคมไปใช้สิบหกสิงหานะคะหกบวกสามเป็นคี่ ได้เลขคี่นะคะ บอกไปทางไหนไปทางนั้นแต่หลังมาสองงวดติดแล้วเฝสงสัยไปเจอสาวที่ไหนสวยๆเลยหันไปมองไม่มามองเราเลยเนาะทุกท่านเนาะ มาดูกันสิบหกสิงหาคมสี่เจ็ดหนึ่งเจ็ดแปดสองพันนะ เห็นไหมคะ มาอะไรคะอันนี้คือเชื่อถือได้เลยอะ่ะเพราะว่า เขาไม่เคยเกเรนะคะ มาคี่ สิบหกสิงหาไปใช้หนึ่งกันยานะคะเจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าคือเลขคี่นะคะทุกท่านนะ เลขคี่นะคะดิฉันก็เลยเน้นหนักมั่นใจมั่นหน้ามั่นโหนกมากเลยว่าต้องเป็นเลขคี่ผลปรากฏว่าหนึ่งกันยาหกสิบหก อ่าลายออกแล้วเก้าหนึ่งห้าสี่เจ็ดแปดนะคะ สี่เป็นเลขอะไรคะเลขคู่แต่ผลที่เราให้มาคือเลขคี่ผิดเลยค่ะทุกท่านค่ะผิดเลยรอบนี้นะคะอ้าวไว้ใจไม่ได้แล้ว มาดูทีแรกก็คิดว่าเขาจะ หลงผิดไปบางขณะชั่วขณะนะคะ กลายเป็นว่าหนึ่งกันยาไปดูค่ะสิบหกกันยานะคะหนึ่งกับแปด เป็นเก้า เป็นคี่อีกแล้วค่ะทุกท่านค่ะรอบนี้ ผลปรากฏว่าสิบหกกันยาหกสิบหก สาม สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง อ่ะ แปด หนึ่ง สองค่ะหลักร้อยคือเลขแปด ตัวที่เราให้มาเป็นอะไรคะ เป็นคี่แต่ออกคู่ค่ะผิดอีก ซ้ำสองรอบแล้วนะคะทุกท่านนะ สูตรนี้ของเราซ้ำสองรอบแล้วมันจะเกินไปไหมฮะ รอบนี้ถ้าไม่มาเนี่ยโดนเบิร์ดกะโหลกนะตัวเองจะบอกให้ อ่ะเรามาดูรอบดีเดย์หนึ่งตุลาคมนะคะใช้สิบหกกันยาเป็นตัวคิดคำนวณสองบวกสองเป็นอะไรคะ เป็นสี่นะคะสี่คือเลขคู่ค่ะทุกท่านคะ มาคู่หลักร้อยนะคะรอบนี้หลักร้อยมาคู่อ่า เรามาดูใจเขาซิว่าเขาจะจริงใจกับเราไหมสำหรับชุดนี้นะคะพี่หนึ่งเนี่ยนะคะอ่ะเลข คู่คี่ ร้อยบนนะคะ เลขคู่คี่ร้อยบนนะคะสำหรับสูตรที่หนึ่ง อ่า เธอ เธอดูดีๆนะคะ คู่ค่ะ รอบนี้เราได้พี่คู่มานะคะ มาอยู่ในใจของเรา เลขคู่มีอะไรบ้างคะ ศูนย์ สอง สี่ หก และก็แปดนะคะ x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  แล้วก็ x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  แล้วก็ x นะคะ นี่คือเลขคู่ในหลักร้อยงวดนี้นะคะ ทุกท่านนะ หวังว่าเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นเลขคู่นะคะ รอบนี้นะ อ่า ถ้ามาในเลขคู่ของเราจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราค่อยไปดูรายละเอียดอีกที สำหรับสูตรนี้นะคะ ถ้าเอามาชนกับหลักร้อยของเราในชุด ชุดเมนนะคะ ชุดเมนหลักของเรานะคะ คือ สอง สาม สี่ ห้า หก ศูนย์ ก็จะมาชนในตัวเลขที่อ่ะ ติดสอง ติดสี่ ติดหก แล้วก็ติดศูนย์นะคะ สอง สี่ หก ศูนย์ อ่า จะมี ในชุด สามตัวนี้นะคะ สอง สี่ หก สอง สี่ หก ศูนย์ เลขศูนย์นี้ก็คือ อ่า เพื่อนของเราบอกว่าคุณพี่อาริสานะคะ คุณพี่อาริสาบอกว่าศูนย์ดับหลักร้อยขาด อ่ะ แต่ถ้าท่านชอบนะคะ เขาอยู่ในคู่นะคะ เราก็ซื้อไปติดปลายนวมนิดหน่อยนะคะ ติดปลายนวมไปก็ได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อนะคะ สำหรับชุดต่อไปนะคะ ชุดที่สอง จะเป็นอย่างไร เรามาดูในชุดที่สองกันดีกว่านะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นรอบนี้ จะมาในทิศทางใดนะคะ ทุกท่านนะ ชุดนี้ใช้สิบบนนะคะ สูตรนี้ใช้สิบบนบวกร้อยที่สอง สิบบนบวกร้อยที่สอง อันนี้ร้อยที่สองนะคะ ทุกท่านนะ อ่า เราใช้ร้อยที่สอง สิบบนคือบอกร้อยที่สอง ห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสอง สิบสองก็คือเลขคู่ค่ะ อ่า เลขคู่นะคะ รอบนี้ เราไปดู สามสิบเอ็ด กรกฎาคมไปใช้ สิบหก สิงหา สี่เจ็ดหนึ่งเจ็ดแปดสอง นะคะ เลขที่ออกก็คือ เจ็ดแปดสอง หลักร้อยคือเลขเจ็ด เลขเจ็ดเป็นเลขอะไรคะทุกท่าน ท่านใดทราบบ้าง เลขเจ็ดเป็นเลขคี่ค่ะ แต่เราให้มาคือเลขคู่หลุดนะคะ ผิดนะ มาดูกัน สิบหก สิงหาไปใช้ หนึ่ง กันยานะคะ แปดบวกเจ็ดเป็น สิบห้า ห้าคือเลขคี่ค่ะ อ่า รอบนี้ใช้คี่ได้คี่ ไปดูผลที่ออกในงวดวันที่หนึ่งกันยานะคะ เก้าหนึ่งห้าสี่เจ็ดแปด สี่เจ็ดแปด หลักร้อยของเราคือเลขสี่ ตัวที่ให้มาเป็นเลขคี่ ผลปรากฏเลขที่ออกหลักร้อยคือเลขคู่หลุดอีกนะคะ รอบนี้นะ อืม นี่สูตรนี้ หลุดติดกันมา เก้าศูนย์สามแล้วก็ถูกแล้วก็มาค่ะมาหลุดที่แปดเจ็ดสองแล้วก็มาหลุดที่หกศูนย์ห้า หกศูนย์ห้าแล้วก็มาหลุดที่สิบหกสิงหานี่แหละ นี่แหละดิฉันไม่ได้เอาลงให้ดูนะคะรอบนี้ ทีนี้ก็มาดูกันต่อนะคะทีนี้มาดูกันต่อ สูตรนี้หลุดอยู่กี่งวดนี่ หนึ่งสอง อ่ะหนึ่งสองสาม สี่ สี่งวดนะคะ ห้าสามศูนย์ด้วยหรือเปล่าคือเรื่องเดียวกัน ประมาณสี่งวดห้างวดนี่แหละสูตรนี้นะ เอาเรื่องเหมือนกันนะคะประมาณห้างวดแล้วกัน ที่หลุดนะ อ่ะเรามาดูกันต่อนะหนึ่งกันยาไปใช้สิบหกกันยา เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสอง สิบสองคือเลขอะไรคะเลขคู่ ผลปรากฏรอบนี้ให้เลขคู่นะคะเรามาดูกันในสิบหกกันยานะคะสิบหกกันยาหกสิบหก สามสองศูนย์แปดหนึ่งสอง แหมดันมาถูกเฉยเลยทีนี้นะคะ ถูกนะคะ เออ มาเรามาดูรอบดีเดย์ดูนะขอให้เดินต่อนะทุกท่านนะขอให้เดินต่อ หนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่งหนึ่งคือเลขอะไรคะ อ่ามาขี้แล้วทีนี้ เอาแล้วมาขี้แล้วใครจะมาใครจะไปใครจะอยู่ใครจะอะไรยังไง อ่ะเรามาดูนะคะ เลข คู่คี่ ร้อยบน สูตรที่สองนะคะทุกท่านนะสูตรที่สองได้เลขคี่นะคะ อันนี้ได้เป็นเลขคี่นะชุดแรกได้เลขคู่ เอาแล้ว ดูนะรอบที่ก่อนหน้านั้นได้เลขคี่ทั้งสองรอบ หลุด อ่ะอันนี้ได้คี่เข้าได้คู่เข้าอันนี้มาได้คี่สลับกันแล้ว นะตอนนี้มาสลับแล้วนะคะคี่ก็คือหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า ถ้าคี่มา ถ้ามาประกบกับชุดนี้นะคะ คี่ก็จะมีแค่เลขห้ากับเลขสามเท่านั้นเอง มีสามกับห้าเท่านั้นเองถ้าเป็นคี่นะ ถ้าเป็นคี่ชนที่สามกับห้าเท่านั้นเองนะคะที่จะ มาในรอบนี้นะคะสามกับห้า อ่าทีนี้เราไปดูในส่วน ชุดที่สามกันทีนี้ มาตัดสินว่าจะเป็นยังไงนะคะรอบนี้นะ ชุดที่สามคือชุดนี้ สามสิบเอ็ดกรกฎาคมไปใช้สิบหกสิงหานะคะ เนี่ย ตอนนี้เดินต่อสองงวดติดแล้วนะสำหรับสูตรนี้นะ ชุดนี้มีหลุดอยู่สามงวดเท่านั้นเองนะทุกท่านนะมีหลุดงวดนี้แล้วก็งวดนี้แล้วก็มางวดนี้ น่าจะเป็นสิงหาด้วยแหละ สิบหกกรกฎาคม สิบหกกรกฎาคมสิงหาหลุด อ่ะกลายเป็นว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าสิถ้างั้นก็เป็นห้างวดแล้วเนี่ย อ่ะถ้างั้นก็เป็นห้างวดแล้วนะคะที่หลุดเนี่ย เออ เรามาดูกันนะคะสามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะคะ ไปใช้สิบหกสิงหา สูตรนี้ใช้ แสนบวกสิบที่สี่นะคะหลักสิบครั้งที่สี่ แสนคือสองสิบที่สี่คือศูนย์ ได้คู่ค่ะ ได้คู่ทีนี้เรามาดูกันในรอบวันที่สิบหกสิงหานะคะรางวัลที่หนึ่งออกสี่เจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปดสอง หลักร้อยคือเลขเจ็ดไม่ใช่คู่แล้วค่ะกลายเป็นคี่แล้วนี่รอบนี้หลุดนะคะผิด อ่ามาดูกันต่อในรอบสิบหกสิงหาไปใช้หนึ่งกันยา สี่บวกสี่เป็นแปด แปดได้เลขอะไรคะเป็นเลขคู่ อ่าไปดูกันหนึ่งกันยานะคะหนึ่งกันยาเก้าหนึ่งห้าสี่เจ็ดแปด สี่เจ็ดแปดผลปรากฏว่าสูตรนี้มาแล้วนะคะทีนี้นะ เขามาแล้วนะคะเขาเดินแล้วนะคะเป็นเลขคู่ มาดูกันต่อในหนึ่งกันยาไปใช้สิบหกกันยานะคะ เก้าบวกเก้าเป็นเท่าไหร่คะเก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด แปดเป็นเลขคู่นะคะ รอบที่ผ่านมาเลขคู่นะคะได้ไปดูผลออกนะคะหนึ่ง สิบหกกันยานะคะสามสองศูนย์แปดหนึ่งสอง ผลปรากฏว่าเลขแปดตัวเนี้ย มาหลักร้อยเป็นเลขคู่ถูกนะคะ อ่าผลปรากฏว่าสูตรนี้เดินสองรอบติดแล้วนะคะ สูตรนี้เดินสองรอบติดแต่สูตรที่หนึ่งเราหลุดสองรอบติดเราจะมาดูนะคะรอบนี้สูตรของเราจะเป็นเช่นไรนะคะ หนึ่งตุลาคมนะคะสามบวกห้าเป็นแปด แปดคือเลข คู่ค่ะทุกท่าน เลขคู่นะคะรอบนี้เดี๋ยวเรามาชนกันดูนะคะ สูตรนะคะก็คือ เป็นเลข คู่คี่ หลักร้อยบนนะคะเลขคู่คี่ร้อยบนสูตรที่สามนะคะ ผลปรากฏรอบนี้ได้เลขคู่ ได้เหมือนสูตรที่หนึ่งเลย รอบที่แล้วสูตรที่สามกับสูตรที่สองได้เลขคู่เหมือนกัน อ่า ชุดที่สองกับชุดที่สามรอบที่แล้วได้เลขคู่เหมือนกัน ออกแปดหนึ่งสองถูก นะคะ สองสูตรนี้เอาแน่ไม่ได้หรอกนะคะ แต่สูตรนี้สิ เดินสองรอบติดแล้วนะ ตั้งแต่หลุดมา อ่ารอบนี้สูตรนี้ก็ถูกหนึ่งรอบแล้วที่หลุดมานะคะ มีนี่ค่ะ อืม ตั้งแต่หลุดนะคะ อ่า มีถูกหนึ่งแล้วก็มาหลุดมาหลุด สูตรนี้นะ ถูกแล้วหลุด แต่ก่อนหน้านั้นก็ถูกมาหมดเลย เข้าหมดเลย นี่ก็เข้าหมดเลย ผลปรากฏสรุปนะคะ สรุปคือเลขคู่ค่ะ สรุปเป็นเลขคู่นะคะ เพราะว่าสองสูตรนี้คือได้เลขคู่ทั้งสองสูตรเลย อ่า อันนี้ได้คู่คู่ อันนี้ได้คี่คี่หลุด เออ ก่อนหน้านั้นเขาก็เดินชิว ชิวมาแบบชิวเลยนะคะ นี่ค่ะ รอบนี้จะเป็นยังไง อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน สูตรนี้กลายเป็นคู่ คู่ก็จะเป็น ศูนย์ x x สอง x x สี่ x x หก x x แล้วก็แปด x x นี่คือตัวเลขหลักร้อย ถ้าเอามาชนกับชุดนี้นะคะ ก็จะเหลือมี ศูนย์ สอง สี่ แปด ไอ้ ศูนย์ สอง สี่ หก แต่ถ้าตัวเน้นชนนะคะ ชนในชุดนี้ ก็จะเป็นเลขสอง เลขสี่ แล้วก็เลขหก เลขศูนย์ ศูนย์ สอง สี่ หก นะคะ แต่ถ้าเอามาตัดจริงๆกับชุดนี้นะคะ จะเป็นยังไง เดี๋ยวนะ ดิฉันขอดูหน่อย ชุดที่ตัดออกมาแล้วนะคะ อ่า ในชุดปักหลักร้อยนะ สอง สาม ห้า หก สอง สาม ห้า หก สูตรที่ถูกงวดที่ผ่านมานะ สูตรที่ถูกงวดที่ผ่านมาจะมีอยู่สองสูตร หลุดสองสูตร ผิดสองสูตร แล้วทีนี้ตัดทั้งหมดก็จะมีลักษณะนี้ ห้า สาม หก ศูนย์ สอง แต่นะคะ แต่หลักเลขสองเนี่ย เลขสองหรือเลขสี่ดับหลักร้อย ขอดูนิดนึง สองหรือสี่ไปตัวดับหลักร้อยของเราดับตัวเดียวนะ เดี๋ยวนะคะ ท่านใดจำได้บ้าง ท่านใดจำได้บ้างคะ ดิฉันคิดว่าน่าจะเป็นเลขสี่นะ เลขสี่นะ ดับหลักร้อยเนี่ย แต่ก็มีสิทธิ์ที่จะเดินเหมือนกันนะ อ่า นี่นี่นี่ค่ะ นี่ชุดนี้ ชุดนี้ ชุดของแคมป์เนี่ย ดับสี่นะคะ ไม่ใช่ดับสอง ดับสี่เด้ไม่ใช่ดับสองเด้ ก็แสดงว่าเลขสี่นี้เป็นตัวที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่ง <laughs> เพราะว่า เขาเดินมายาวมากเลขดับในเลข เอ่อ สูตรของแชมป์นะทุกท่านนะ อ่ะ เขียนว่า เป็นตัวรองแล้วกันนะ รองในหลักร้อยนะ ให้ซื้อน้อยๆไว้นะคะ มีสองตัวที่เป็นตัวรองให้ซื้อน้อยๆไว้ก็คือเลขสี่กับเลขศูนย์ นะคะ ทุกท่านนะ ประมาณนั้นนะคะ เลขสี่กับเลขศูนย์ แต่เลขสองเลข หก นี่ อ่ะ กลายเป็นว่าเหลือแค่สองกับหกได้ป่ะเนี่ย เหลือแค่สองกับหกได้ป่ะเนี่ย อ่ะ เน้นให้เลยกันแล้วกัน หรือว่าจะมา ห้าอีก หรือว่าจะมาแปดอีก รอบนี้ ก็ค่อยดูไปเรื่อยๆกันแล้วกันว่าสูตรไหนควรที่จะเป็นไปได้นะคะ แต่สูตรที่สองในเลขคู่คี่เป็นเลขคี่ ถ้ามาคี่นะคะ ถ้ามาคี่ก็จะมีแค่ หนึ่งสองสี่หกแปดหนึ่ง ถ้ามาคี่ก็จะเป็นเลขสามเลขห้านะคะ ถ้ามาในชุดนี้นะ สามกับห้าน่าสนใจมาก ถ้าเป็นคี่นะ นี่ค่ะ ถ้าหลักร้อยมาคี่ก็จะเป็นเลขห้า เลขสาม อ่า นี่ไง ห้ากับสาม เป็นตัวที่น่าสนใจมากที่สุด เลขเจ็ดก็มีนะ แต่มีสูตรเดียว เก้าก็มีสูตรเดียว เจ็ดก็มีสูตรเดียว แต่ห้ากับสามตัดได้หมดเลยนะคะ ห้ากับสามนี่ตัดได้อันดับหนึ่งเลยนะ เฮ้ย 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 เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น ไหนดูหลักร้อยชุดนี้สิ มีไหม มีห้า มีสามไหม มีนะ ทุกท่านนะ มีสามกับห้านะ หลักร้อยเนี่ย แต่หลักร้อยสูตรนี้ก็จะมีเลขสองเป็นเลขคู่ เลขสี่นี่ก็เป็นตัวรองที่น่าสนใจน่ากลัวนะคะ ในหลักร้อยเนาะ อ่ะ นอกนั้นก็ สองตัวนี้เป็นตัวรองที่น่ากลัวนะ อย่าทิ้งทันทีนะคะอย่าทิ้งแบบทันทีไม่ดีนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูกันเลย อ่ะเดี๋ยวเราเข้ามาว่ากันอีกเอาประมาณนี้ก่อนดีกว่านะคะทุกท่านนะเอาประมาณนี้กันก่อนดีกว่า อ่ะ สรุป ก็คือ หลักร้อยคู่คี่ก็คือเน้นที่เลขคู่นะทุกท่านนะ ให้เน้นไปที่เลขคู่นะคะรอบนี้นะ เลขคู่ที่ตัวน่าสนใจก็คือสองกับหก สองกับหกนะคะส่วนเลขแปดนี่ ก็ไม่ต้องทิ้งก็เก็บเก็บไว้เผื่อ ค่าขนมคืนเผื่อเขาพลาดนะคะ เผื่อหลักร้อยตัวอื่นพลาด นะคะก็เก็บไว้นิดๆหน่อยๆติดปลายนวม สองสลึงสักสลึงสองสลึง <laughs> ประมาณนี้นะคะทุกท่านนะประมาณนี้นะคะจะมีเลขคู่นะคะคู่สองสูตร คี่หนึ่งสูตรรอบที่ผ่านมาคู่สองสูตรคี่หนึ่งสูตร ก็เลยไปออกที่เลขคู่นะคะ อ่ะรอบนี้คู่สองคี่หนึ่ง ชอบตัวไหนจัดตัวนั้นค่ะตามอัธยาศัยเลยนะคะทุกท่าน ขอให้โชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงรวยรวยเฮงเฮงปังปังสวัสดีค่ะ